ครับ นี่ก็สถานที่ที่สองครับผม ซึ่งเรามาพบกับเพื่อน เฮ้ย เพื่อนทง เพื่อนทง มาดูอะไร เพื่อนทง แม่งเอ้ย สุดยอดเลยว่ะเพื่อน เน่าแล้ววะนี่
กับมัน
กับมัน สุดยอดเลยเพื่อน สัตว์เฮ้ย <laughs> โอ้ย มึงลุกมาดิ ทง มาเป็นหมู่กูดิ จักอะไรของมึงเนี่ย
ไม่ได้
มา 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 มาเป็นเพื่อนหน่อย เร็วๆ กลัว
ได้กี่ตัวละ ไป
ตัวหนึ่ง อ่ะ ถือ
ไป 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 ไป
เอา ถือ ถือ ถือกลับ
ถือเหี้ยอะไร ถือ หนูเน่าไหมเนี่ย
ไม่เน่าหรอกเพื่อน เอา ถือ ถือกลับ ถือกลับ
อ๋อ ถือแต่กับ
เออ
กับข้าว
เออ ใช่ เอา จะติดอะไรวะ
ดูให้หมด
ตอนนี้ เฮ้ย เดี๋ยวดิ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งช่างแม่งดิ
เนี่ย ไป ข้างๆ ก็มีนะ
ตรงไหนต่อวะ
ตรงนี้มี
ไม้มันหักว่ะเพื่อน เดี๋ยวเอาไม้ใหม่ก่อน โอ้โห รั่วเลยกู ไม้ไปไหนวะ สับป๊อกป๊อกป๊อกหายไปไหนวะ โอ้ย อะไร หนักมากเพื่อน หนักมาก
กู้ไม้ให้หมด
ตรงนี้เปล่าวะ
เออ
เออ อีกแล้ว
มีไหมล่ะ
ไม่มีว่ะเพื่อน
มี
ไม่ใช่ เดี๋ยว ไม่ใช่ทางนี้
มันใกล้กันว่ะ นี่ นี่ ตรงนี้ ดูดิ วันนี้เราเอามาใส่ด้วยกัน
ตรงไหนวะ ลืมอีกแล้ว เดี๋ยว ตรงไหนวะเพื่อน โอ้ โดนเจิดกู โอ้ย
เมาเฉยกู
เมาแล้ววะ
ขอตั้งสติก่อน
เดี๋ยว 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 เออ ใช่ ต้นเสานี่ ใช่ เรียบร้อยเพื่อน กับหายแก้ว เฮ้ย กับหายจริงว่ะเพื่อน อยู่ไหน ต้นเสานี่ไง โอ้ รั่วเลยกู ใช่ไหมวะ ตรงนี้เปล่าวะ โอ้ เพื่อนเอ้ย กับหายแกวะ รั่วเลยวะ <laughs> นี่ไง ต้นเสา ต้นเสานี่แหละเพื่อน
มึงจำได้
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ไม่ใช่ ผ่านมาอีก ทุกจุด
โอ้โห ทุกจุดอีกแล้ว ตายแล้ว กูรั่วแล้ว
นี่ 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 ตรงนี้มั้ง
เดี๋ยว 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 ดูก่อนเนี่ย มันมีต้นเสาอะเพื่อน โอ้ย กูตาย แสบตา ต้องย้อนดูวิดีโอ
เอาได้กลับ
ไป ไป
ที่เหลือเราออก เราออกเอง
โอ้ ตายแล้ว
กูด้วย ค่ากลับ กลับ เนี่ย
ตายแล้ว
มึงก็รู้อยู่
รู้
เออ แค่นั้นพอ
ไปกินนี่ซะเพื่อน โอ้ ตายแล้ว หนาวจริง แต่ถอดเสื้อจริง
หนาวเหรอ
เออ
กูยังไม่หนาวอะ
หายไปแล้วครับ สองหลัง โอ้ รั่วเลย เฮ้ย เพื่อน มากู้ด้วยกันดิ โอ้ มากู้ด้วยกัน เอ้า ไอ้เหี้ย ก็กูก็กลัวไงเพื่อน โอ้ย ตายแล้ว เอา แล้วมาชวนสมาชิกคืออะไรนะเพื่อนเอ้ย
กูกลับไง
กูกลับ มึงก็มากับกูกลับนี่ครับเพื่อน
ก็ เออ ก็ใช่ เอาไป ไป ไป
โอ้ย <laughs> วน วนนี้วนด้วย
กลับเดียวเหรอ
ฮะ
ได้แค่กลับเดียวเหรอ
เอา ต้องเอากู้ให้หมดเลยดิเพื่อน
เอ้า ก็กู้ให้หมดอยู่แล้ว
เออ
ไม่ว่ากลับไหนบ้าง อะไรบ้าง
กูกำลังหาอยู่นี่ กูแม่งหายหมดแล้วว่ะเพื่อนเอ้ย ชิบหายแล้ว โอ้ ตายแล้ว ตรงไหนวะเพื่อน จำได้ไหม
มันตั้งแต่ เราก็มาใส่ด้วยกันอยู่แล้ว
ใช่ ใส่ด้วยกัน ก็ลืมไงเพื่อน
จำไหม
โอ้ย ชิบหายแล้วเพื่อนเอ้ย กับหายหมดแล้ววะเพื่อน
ก็ถึงแค่นี้ เราจำได้แค่นี้พอ
ไม่ จำได้ก็จำได้จริงอยู่
เราเสียค่ากลับให้มันเนี่ย
เฮ้ย หายจริงเลยเพื่อน เหี้ย
ยังไง มันก็ ดูเอา
เอาให้กูดูเอาอีกแล้วชิบหาย
อันนี้ใส่7-8หลัง แต่ได้มาแค่หลังเดียวอะคนนั้นแม่งเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
เออว่ะ จำไม่ได้ว่ะเฮ้ย จำไม้ดักไม่ได้ว่ะ เอ้ยตอนนั้นมาดูมันก็ จำได้ แต่ว่า ทำไมตอนกู้กลับไม่เห็น เสือกจำไม่ได้วะ เอ้า เพื่อนโอ้โห เรียบร้อยใครก็ได้มาเอาไอ้ธงมากลับไปดีโอ้โห ไอ้เพื่อนโอ้โห
ไม่ได้
ฮะ
อยู่ด้วย
โอ้รั่วเลย ตายละ กลับกูต้องกู้เองดักก็ดักเองโอ้โห ตายแล้ว
เห็นไหมล่ะ
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเราก็ไม่รู้เลย เรายังจำทางไม่ได้เลย โอ้รั่วแล้ว มาด้วยกันดักด้วยกัน ทิ้งกันทั้งนั้น โอ้ ตรงนี้เลยเพื่อนตรงนี้เลยเพื่อนนี่ไงจำได้อยู่ เฮ้ย จำไม่ได้ป่ะเพื่อน โอ้ตอนสองก็จำได้ดี พอมาตอนนี้ ก็จำไม่ได้ โอ้ นี่ก็ไม่ลั่นอีกแล้ว แม่งกลับบ้านอย่างเดียวเลย อือหือ โอ้ โอเคครับตอนนี้ก็ ไม่ได้ครับผมกู้ไม่ได้จำ ที่ดักไว้ไม่ได้ หายไปละหลังหนึ่ง เหลืออีก ทั้งหมด เหลือทั้งหมดอยู่ประมาณ5หลัง เหลืออีก4หลังครับที่ต้องหา ตอนนี้กู้ได้2หลัง มีทั้งหมด6หลัง เฮ้ย หายไปหลังหนึ่ง มันต้องหาอีกสามหลังครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ก็ไม่ได้ครับผม กลับไม่ลั่นเลย ครับ ไว้เจอ EP หน้าครับผม สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับผม